สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่รับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาไปชมนะครับ ต้นบอนเขียวนะครับ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ อุ้ยนี่เรามาเจออะไรอะบอน โอ้โหต้นบอนนะครับ อย่างสวยนะครับ แต่เราลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนี่นะครับ ต้นบอนนะครับ บอนเขียวนะครับ โอ้โหอย่างสวยนะครับ เฮ้ย มีด่าง นี่ติดด่างนะครับ ด่างนะครับ นี่ ของจริงนะครับ ติดด่าง แต่มันไม่ด่างเยอะนะครับ นี่นะครับ ถ้าด่างเยอะนี่เจ๋วเลยนะครับ โหมีต้น นี่นะครับ สวยนะครับ โอ้โห ใบสวยมากครับ นี่นะครับ ใบสวยมากเลยนะครับ นี่ใบ โอ้ ใบอ่อนนะครับ โอ้โห สวยนะครับนี่ สวยมากนะครับ ใบเบ้อเร่อเลยนะครับ โอ้ก้านสีชมพูเลยครับ ด้านหลังนี้ ก้านนะครับ สวยมาก โอ้ย เยอะเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ บอนทั้งนั้นเลยนะครับ บอนเขียวนะครับ โอ้ผมซับ นี่นะครับ บอนเขียวนะครับ นี่นะครับ บอนเขียวนะครับ มาเจอโดยบังเอิญนะครับ นี่ แต่มันไม่ด่างนะครับ เป็นบอนเขียว โอ้สวยมากนะครับ สวยมาก นี่ ใบนี้ก็สวยมากเลยนะครับ ใบใหญ่มาก นี่ครับโอ้โหเบลเลอร์บาร่านะครับ นี่ เบลเลอร์บาร่าครับ เบลเลอร์มาก โอ้นี่ติดใจใบนี้มากนะครับ มีด่างให้เราเห็นด้วย โอ้นี่นะครับ สะดือเขานะครับ โอ้สวยมากเลยนะครับ อย่างกับหน้ากากฟาโรห์เนี่ย โอ้ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนๆดูก็กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ